TikToker จะมาเป็น Youtuber ก็คือเรียกว่าเตรียมตุยเลยนะคะ เพราะว่าการที่เป็น TikToker นะคะ ก็คือทำคลิปแค่1นาที2นาที แต่ถ้าเป็น Youtuber ก็คือต้องทำคลิปเยอะๆ ยาวๆขึ้น ซึ่งแน่นอนนะคะว่าขนาดคลิปเรื่องเล่านะคะ ที่แบบขอกันมายาวๆนะคะ ฉันยังเล่าเหลือแค่1นาทีเลยนะ เพราะเป็นคนที่ไม่ชอบการตัดต่อคลิปยาวๆ ไม่ชอบการแบบจำอะไรเยอะๆอะเพราะฉะนั้นไอ้ทำคลิป10นาทีเนี่ยก็เลยคิดว่าขอเป็นคลิปที่แบบพูดไปเรื่อย เป็นตัวของตัวเองดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องฝืนตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็บงแน่นอนนะคะ ก็คือรู้ตัวว่าเดี๋ยวก่อนเนี่ยเห็นป่ะแค่ถ่ายก็บงแล้วดูสิ ก็คือกล้องก็ยังถือหน้าขาดหัวขาดหูขาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ลองดูนะคะ ยอดวิว100ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แกนกที่บินตรงนั้นน่ะ แกว่าฉันน่ะจะเป็น Youtuber ได้กี่วันวะ ตอนนี้ก็คือคุยกับนกนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านกำลังคิดว่าฉันจะถ่ายอะไรเพื่อเป็น Youtuber Youtuber เขาถ่ายอะไรกันหรอ ทำคอนเทนต์นี้ดีไหมแบบ ก่อสร้าง สร้างบ้านด้วยตัวเองอะไรเงี้ย ก็คือเอาโครงตรงนั้นเนี่ยนะคะ มาทำเป็นบ้านของตัวเอง ดีไหมคอนเทนต์ดีไหมเอาจริงๆนะ จะเล่าให้ฟังคือเคยฝืนลองเป็น Youtuber แล้วนะคะ ประมาณไม่ถึงเดือนนะคะ ก็บล็อกเกอร์ก็เคยลองนะทำเพจ ฉันทำหมดแหละ เพราะว่าใครบอกว่าทำสิเหมาะกับเราเราก็ทำหมด แต่เราทำได้ไม่ถึงเดือนอ่ะเราก็เลิกทำเพราะเราพบว่าเราเป็นคน ไม่ชอบทำอะไรวุ่นวายค่ะ โดยเฉพาะการตัดต่อนี่เกลียดมาก แต่ถ้าเกิดเดินพูดอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยเดินพูดไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยโอเค แต่หลังจากนั้นก็คือคลิปก็ถูกเก็บไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ถูกตัดอีกเลย เราก็มารู้กันลุ้นกันนะคะว่า คลิปนี้จะได้ตัดเมื่อไหร่และได้ลง YouTube เมื่อไหร่นะคะ เอาเป็นว่าก็ดูขำๆแล้วกันนะคะ อย่าไปคาดหวังว่าคลิปมันจะดีนะคะ เพราะว่าคนทำยังเอออยู่เลยนะคะ หรือว่าเราทำคอนเทนต์นี้ดีไหม ซักผ้าโชว์นะคะแล้ว Youtuber เขาทำอะไรกันอะแค่คิดคอนเทนต์ฉันยังคิดไม่ออกเลย จริงๆจะบอกว่าบรรยากาศรอบบ้านเนี่ยคือดีมากนะ ถ้าเรามองหาดีๆเนี่ย เราอาจจะเจอคอนเทนต์ก็ได้เว้ย นั่นไง เห็นไหมเห็นรถที่วิ่งผ่านตรงนั้นไหม แล้วไงต่อนะคะ ทำคอนเทนต์นี้ดีไหม ทำห้องน้ำนี่ เพราะว่าซื้ออุปกรณ์ทำห้องน้ำมานะคะ ว่าจะกั้นระหว่างห้องน้ำเปียกกับห้องน้ำแห้งอะเดี๋ยวเอาตั้งหากคลิปหนึ่งแล้วกันอ๋อคิดออกแล้ว เป็น Youtuber มันก็ต้องมี location ถ่ายคลิปนะคะ ดิฉันก็เลยซื้อไฟ รีวิวไฟดีกว่า รีวิวไฟสำหรับเป็น Youtuber และนี่ก็คือ location สำหรับ Youtuber ค่ะ งั้นคอนเทนต์คลิปแรกนะคะของการที่ TikToker นะคะจะมาเป็น Youtuber ก็คือ ทำฉากสำหรับถ่ายคลิปก็แล้วกันนะคะ เราจะเอาฉากตรงนี้เนี่ยนะคะ ให้เป็นฉากสำหรับ AvArest นะคะ มาจัดฉากพร้อมกันค่ะ อันนี้ดูไว้นะคะ ขาพวกเดินป่าเยอะนะคะ แล้วก็ทาครีมแล้วได้เท่านี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องเก็บก่อนนะคะ รกมากเลยนะคะ ข้าวของ แต่อันนี้ก็ถือว่ารกน้อยแล้วนะ ไม่เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เป็นแบบฉากสำหรับถ่ายคลิปเรื่องเล่าอะไรต่างๆนะคะ หลายคนอาจจะคาดหวังว่าเรื่องเล่า 5 นาทีหรือเปล่าไม่นะคะ เรื่องเล่า 1 นาทีนะคะ ก็มีฉากเป็นของตัวเองแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบสติกเกอร์นะคะ ที่เราจะมาแปะนะคะ เพื่อทำเป็นฉากนี้เราเลือกเป็นรูปดวงจันทร์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราคือมูนแห่ง TikTok คิดไปเองนะคะ แล้วก็มีการอัดรูปมาไว้ด้วยนะคะ นี่เป็นรูปของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะแบบเอามาติดผนัง จะได้เป็นฉากที่แบบมีความ AvArest อะไรอย่างนี้ ส่วนนี้นะคะก็เป็นไฟนะคะที่สั่งมานะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ถ่ายคลิปต่างๆ เวลาที่เราแบบไม่สามารถออกไปข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะใช้ไฟเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำฉากตรงนั้นก่อน พอจะทำฉากนะคะ แล้วก็ถ่ายหน้าตัวเองปรากฏหน้าดำมากเลยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนใจนะคะ ขอเป็นเปิดไฟลองไฟก่อนดีกว่านะคะ มันจะได้สว่างขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวทำฉากแล้วมันมืดนะคะ นี่ดูสิดำปึ๊ดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้านะคะสำหรับใส่ไฟนะคะ เพื่อไม่ให้ไฟมันแบบแข็ง อันนี้น่าจะเป็นหลอดไฟ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นขากล้องนะคะ อันนี้ซื้อมาแบบประมาณ1,000เดียวอะ คุ้มนะ เพราะว่าได้มาตั้ง2ขาเนี่ยค่ะ โอ้โห ทุกคน แค่ขาข้างเดียวก็คือแบบคุ้มมากแล้วค่ะ เพราะว่าขาแบบเป็นเหล็กอย่างดีเลยอะส่วนนี้ก็เป็นหลอดไฟนะคะ ระวังแตกด้วยนะคะ ก็มีอย่างละ2นะคะ เพราะว่าเขาให้มา2ขา อุ้ยถูกนะ1,000กว่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะที่มันแบบทำให้แสงมันแบบ แสงมันกระจายดีอะไม่ใช่แสงแบบแข็งๆจ่อไปที่หน้าเธอนึกออกไหมอ่ะฮะ ก็คือมีการใช้มือใช้เท้าช่วยนะคะ ใช้มือใช้เท้านี่ อ๋อ เป็นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะติดตั้งให้ดูให้เสร็จเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาหลอดไฟเนี่ยใส่เข้าไปตรงกลางนะคะ หมุนหมุนบิดอย่างนี้นะ ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องสอนเลย อันนี้ง่าย จากนั้นนะคะ เราก็เอาผ้าคลุมสีขาวนะคะ มาใส่คลุมไว้เพื่อไม่ให้แสงอ่ะมันแข็งนะ อย่างที่บอกมันก็จะทำให้แสงแบบกระจายตัวได้ดีค่ะ พอประกอบเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่กับขาตั้งค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ขาแบบนี้ นี่แค่ข้างเดียวนะคะ ซื้อมา1,000กว่าคือได้แบบนี้2อัน แต่อันนี้ประกอบอันนึงก่อนนะคะ ขี้เกียจทำ2อัน พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะสว่างหรือเปล่า อุ๊ย ปังอยู่นะ นี่ไง สว่างอยู่ คุ้มมาก จะบอกว่าเคยซื้ออันละพันกว่าบาทอันเดียวที่มันเป็นไฟวงอะค่ะ แล้วก็ใช้ที่ กรุงเทพนะคะ ปรากฏโอ้โหไฟเป็นดวงเลยนะคะ แต่อย่างเงี้ยคือโอเคค่ะดีค่ะ โอ้โห พอถ่ายหน้าตัวเองก็คือสว่างเลยนะคะ เหมือนอยู่คนละโลกเลย เดี๋ยวลองต่อไฟอีกดวงดูนะคะ ว่ามันจะสว่างขนาดไหน แต่ที่แน่ๆนะคะ ขนาดไฟสว่างขนาดนี้หน้าก็คือดำปี๋เลยนะคะ พอดี <laughs> ช่วงนี้ไปดำน้ำทะเลบ่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าดำก็คือแบบ ก็คือสวยนะคะ ให้ชมว่าสวยนะคะ ห้ามมาพูดว่าดำแล้วจบต้องบอกว่าผิวดำสวยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สตูดิโอ AvArest นะคะ เป็นไง ดูดีป่ะ เดี๋ยวขอลองเอาหน้าเข้าไปนั่งหน่อยนะคะ ว่าพอนั่งแล้วจะเป็นยังไงนะคะ มุมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มองไปก็คือเห็นต้นไม้ใบหญ้านะคะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ ก็คือเป็นมุมตื่นเช้านี่เป็นครัวนะคะ ก็เก๋นะคะ อยากทำความสะอาดก่อนจังเลยนะคะ ว่า <laughs> สกปรกมากเลย คราวนี้ลองส่องมาที่ตัวหน้าตัวเองด้วยไฟ2ดวงกันบ้างนะคะ ก็คือยังดำอยู่นะคะ สรุปก็คือเป็นที่หน้าเราแล้วนะคะ ไฟไม่ ก็ช่วยได้บ้างนิดหน่อยอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราลองปิดไฟดูว่าจริงๆแล้วที่เรายังหน้าเป็นแบบ ดูดำๆแบบนี้ เพราะว่าเป็นที่ผิวหน้าเราเองที่เราชอบไปดำน้ำหรือว่าเป็นที่ไฟมันอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะลองปิดไฟทีละดวงอะไฟดวงหนึ่งก่อนเอาไฟดวงหนึ่งก่อน ฉันก็อยากจะรู้ว่าฉันเนี่ยผิวหน้าเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าฉันเล่นน้ำหรือเป็นเพราะว่าไฟมันไม่แรงเอาปิดไงวะ อุ๊ยหายไปเยอะเลยเนาะ อุ๊ย อุ๊ยน่ากลัวจังเลยอะ นี่ถ้าปิดไฟอีกดวงหนึ่งนี่ฮาเลยนะ เธอจะมาบ่นไม่ได้นะว่าไฟอะไม่ดี ขออีกดวงหนึ่งเอาให้ชัวร์นะคะ เอาให้ชัวร์ว่าเป็นที่หน้าพี่ ดำเองนะคะ <laughs> หรือว่าเป็นที่ไฟน้อย โอเคค่ะอ่ะนั่งที่เดิม โอเค เข้าใจแล้วนะคะ ก็คือเป็นที่หน้าของฉันเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวขอทาครีมก่อนแล้วกันนะคะ คิดซะว่าซ้อม tie-in นะคะ จริงๆ หลายคนคิดว่ามาถึงคลิปแรกขายของเลย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ คลิปหนึ่งคนดู100 200นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีสปอนเซอร์อยู่แล้ว แต่เราจะแกล้งๆนะคะ แกล้งๆกันเป็นมีสปอนเซอร์ แกล้งๆทาครีมอะไรอย่างเงี้ย เผื่อมีไง ก็ฝึกไว้นะคะ เดี๋ยวเราอันนี้แล้วกันนะคะ ทาครีมแกล้งๆทำเป็น เป็นว่ามีสปอนเซอร์นะคะ จะดูแล้วแบบ ลูกค้าเผื่ออยากเข้านะคะ ลูกค้านะคะ ถ้าเข้า YouTube ตอนนี้นี่คือบอกเลยนะคะ คิดถูกนะคะ คิดถูกมากนะคะ คิดซะว่าแบบขำๆนะคะ ลูกค้า แต่ถ้า TikTok ขออนุญาตอีกราคานะคะ นี่ไงคะ ครีมที่เอวาใช้ คุณค่าที่เอวาคู่ควรค่ะ ก็คือ เอวาทากันแดดก่อนนะคะ ตอนนี้ผิวไม่ไหวแล้วนะคะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอารูปที่สั่งอัดมาเนี่ยนะคะ ที่ไปถ่ายกับตามภูเขาหิมะเนี่ย มาแปะผนังกันค่ะ จะเละไหมนะคะ หรือจริงๆแล้วผนังโล่งๆแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วมาดูกันค่ะ ที่เราจะเอารูปนะคะ ที่ไปอัดมาซึ่งเป็นรูปที่ถ่ายกับคุณภูเขาหิมะเนี่ยมาแปะผนังกันโดยใช้สติกเกอร์อันนี้ซึ่งเป็นสติกเกอร์พระจันทร์นะคะ ให้สมกับเป็น Moon TikTok มาแปะไว้ข้างหลังนะคะ จะเละหรือว่าจะสวยหรือว่าจริงๆแล้วพื้นหลังโล่งๆแบบนี้ดีกว่านะคะ มาลุ้นกันค่ะ แปะแล้วนะคะแผ่นแรกนะคะ ก็เริ่มมีแววแล้วนะคะ คือเริ่มเห็นเงาสวยแล้วใช่ไหมคะ ผ่านมาแล้ว3รูปนะคะ ก็เริ่มแบบตั้งคำถามกับตัวเองแล้วนะคะว่าเอ๊ะ กูคิดถูกคิดผิดนะคะ ที่แปะแบบนี้นะคะ อุ๊ยขออภัยค่ะที่พูดกออูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆยังแปะไม่หมดนะคะ เพราะว่ากลัวรกนะคะ ซึ่งไม่ต้องกลัวนะคะ ก็คือรกไปแล้วนะคะ ก็ไม่สวยแล้วก็พินาศอย่างที่คิดเอาไว้ในหัวจริงๆค่ะ แล้วพอนั่งกับฉากของตัวเองนะคะ ที่ชอบอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือหัวก็คือบังรูปทั้งหมดที่แปะลงไปนะคะ ก็คิดซะว่าขำๆแล้วกันนะคะ อย่าไปซีเรียสมากนะคะ บางทีความ perfect นะคะ มันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไป แต่ความเละเทะก็ไม่ได้หมายว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดนะคะ ผู้หญิงคนนี้จะเป็น Youtuber ได้กี่วันนะคะ เรามาลุ้นกัน